ไม่ว่าใคร จะมีทรัพย์มากหรือทรัพย์น้อยก็ตาม ล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้นแต่มันยากคนละแบบเพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชานะลูกนะตั้งใจใสๆแล้วก็เราก็ต้องปลื้มด้วย วันนี้เป็นวันที่เราทอดกฐินบุญจะเกิดขึ้นต่อไปอีก7 วันในเมืองมนุษย์ที่บุญที่จะไม่เชื่อมกันนะจ๊ะและหลังจากนั้นถ้าเรานึกเรื่อยๆบุญก็จะเกิดขึ้นอีกแต่ที่ใหญ่ๆก็วันนี้แล้วก็อีก7 วันตั้งแต่ก่อนที่เราจะทอดกฐินบุญก็ทยอยมาแต่จะเต็มที่ในวันนี้แล้วก็อีก7 วันนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้น7 วันนี้นับจากวันนี้ไปนะลูกนะเราก็ยังต้องรักษาใจของเรานี้ให้ใสๆให้ใจเราละเอียดให้ใจเราบริสุทธิ์ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมีนี้นะจ๊ะบุญจะได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นให้เลื่อนความขุ่นมัวออกไปอีกนะลูกนะต้องให้มีแต่บุญญาธาตุที่บริสุทธิ์ล้วนๆเพราะว่ามันจะมีผลต่อการดึงดูดทรัพย์ภายนอกและภายใน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตถ้าใจเราใสใจเราบริสุทธิ์ใจเราปลื้มทรัพย์ทั้งภายนอกและภายในจะเกิดขึ้นกับเราอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้น7 วันนี้อย่าให้ใจขุ่นมัวอย่าให้ใจเศร้าหมองไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ปล่อยวางไปก่อนนะลูกนะให้เลื่อนไปก่อนแล้วก็รักษาใจเราให้ใส ให้บริสุทธิ์ให้ปลื้มขอย้ำอีกทีนะเจ้าว่าทรัพย์แม้ใครมีมากก็ตามมีน้อยก็ตามล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้นแต่คนละแบบมันคือชีวิตของเรานะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำแล้วต้องให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ แล้วเมื่อเราเกิดมาสร้างบารมีแล้วนี่จะให้โอกาสดีๆผ่านไปนะลูกนะเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมาเอาบุญตรงนี้กันนะจ๊ะ